สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา preview unbox นะครับเจ้าตัวนี้กันครับ Fujifilm X-M5 นะครับซึ่งตัวนี้เป็นกล้องรุ่นนะครับที่เล็กที่สุดจาก Fuji เนอะในตอนนี้เลยนะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ละครับเรามาชมกันว่าเฮ้ยในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งตัวนี้เท่าที่ผมได้ยินมาเป็นกล่องพิเศษนะครับก็จะมีลายตัวนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีข้อดีข้อเด่นอะไรยังไงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกนะครับก็คือ SD card ที่ Fuji แถมนะครับเปลี่ยนรุ่นนะครับมันเก่ามากแล้วอะเจ้าตัวนี้นะครับ SanDisk สีทองนะครับ32 กิกมันไม่พอใช้นะครับโอเคแหละมันอาจจะเอามาทำเพื่อที่จะพูดไงเดียมันอาจจะมาทำเพื่อที่จะเอาไว้สำรองเผื่อไว้แต่อย่างน้อยขอจะ64 กิกนะครับกำลังดีเรามาแกะกันก็เราใช้คัตเตอร์นะครับอันนี้เป็นซีลอันนี้นะครับมันจะไม่ได้เหมือน Apple ที่เราจะสามารถแบบแกะได้โดยที่เราไม่ต้องใช้คัตเตอร์นะครับ เป็นสินค้าล็อตแรกในประเทศไทย เพราะวันนี้คือวันแรกที่เปิดจำหน่ายนะครับในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนั่นเองก็มีการ์ดมาให้ 32 กิกนะครับเป็น default ของ Fuji อยู่ละแล้วก็ตอนนี้ก็ดีนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกล่องกระดาษก็น่าจะรักโลกดีนะครับใครที่ซื้ออย่าลืมลงทะเบียนนะครับประกัน 1 ปีด้วยเนาะนี่นะครับซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าในร้านก็น่าจะมีการแจ้งนะครับ อันนี้เป็น XM5 นะครับที่ตอนนี้มันจะมีเซตเดียวก็คือเป็น XC เป็นเลนส์พร้อมเลนส์ kit นะครับ 15-45 นั่นเองนะครับเป็นเลนส์ตัว PZ แล้วเลนส์ซูมไฟฟ้านั่นกันนะครับ นี่นะครับพอแกะกล่องออกมา อันนี้จะมีเป็น คู่มือนะครับ มีเป็นสเปคนะครับ อันนี้มีเป็น serial นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้ มีโปรแกรมมาให้เหรอ เออเนี่ยมีโปรแกรมตัว Capture One มาให้นะครับนี่พอแกะอีกด้านหนึ่ง มีเจ้าตัวเลนส์มาให้ ซึ่งก็ห่อเป็นอย่างดีนะครับ นี่วางมาแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราออกมาก่อนแยกมานะครับ มีสายคล้องกล้องมาให้นะครับ นี่ มีแบตเตอรี่มาให้อยู่ตรงนี้ปุ๊บนะครับ นี่นะครับ มีแบตมาให้1ก้อนนะครับ อ้อผมยังไม่ได้บอกเนาะสิ่งหนึ่งก็คือ ตัวกล้องที่ผมสั่งซื้ออ่ะมันจะเป็นตัวกล้องนะครับ ที่เป็นเจ้าตัวสีเงินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาอะไรที่ไม่จำเป็นลงก่อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ body นะครับมีน้ำหนักแค่ 355 กรัมเท่านั้น แล้วก็ในประเทศไทยนะครับจะมีแค่ชุดนะครับที่เป็นเจ้าตัวเลนส์ kit ซึ่ง kit ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว 15-45 นะครับ เป็น kit รุ่นใหม่ ๆ แล้ว นี่นะครับ 15-45 แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ 1 ก้อนแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับที่เป็นเจ้าตัว 126S นั่นเองนะครับ ถ้าเรามาพูดถึงเจ้าตัว material ของเจ้าตัวนี้นะครับก็มีความเล็กนะครับแล้วก็น่ารักมากๆ อย่างที่บอกไปครับตัวนี้จะมีน้ำหนักนะครับแค่ 355 กรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นกล้อง X Series ตัวหนึ่งที่ถือว่าเบานะครับมากๆเลย Material อ่ะผม ขอให้ดูนะครับ material ตัวนี้ก็มีความเป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดูแบบเฮ้ยมันดู cheap แต่ใดคือนึกออกปะมันจะมีพลาสติกบางรุ่นนะครับที่เรารู้สึกว่าเราจับแล้วมันดู cheap แบบแต่ตัวนี้นะครับไม่เป็นลักษณะนั้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี film simulation นะครับ dial นะครับที่เราสามารถปรับนะครับ film sim จากตรงนี้ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเจาะลึกนะครับเราจะมาดูกันในรีวิวนั่นเองนะครับ มีปุ่มปรับโหมดตรงนี้มีเจ้าตัว Vlog Mode นะครับเหมือน Fujifilm XS 20 ด้วยนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีฟิลเตอร์ให้เราสามารถปรับนะครับได้อย่างง่ายดายมากๆ ถือว่าเฮ้ยน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมี dial นะครับให้เราสามารถปรับนู่นปรับนี้ได้แต่ที่สำคัญผมให้ดู port ตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับสิ่งที่สำคัญคือถ้าใครเห็นด้านหลังตรงนี้อาจจะเฮ้ยเป็น port แฟลชหรือเปล่าเมื่อก่อนนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะ อันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว port หูฟังนั่นเอง ซึ่งก็ดูแล้วในการใช้งานจริงก็น่าจะมีความสะดวกนะครับกว่าการที่อยู่ข้างๆเนาะพอตัวนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงนะครับสเปคโดยรวมของเจ้าตัวนี้กันเนาะตัวนี้อาจจะใช้ X CMOS นะครับที่เป็น X CMOS 4 ความละเอียด 26 ล้านนะครับซึ่งถือว่าเพียงพอนะครับต่อการใช้งานจริงแล้วไม่ในความรู้สึกผมคือ 40 ล้านในรุ่นใหม่ๆ มันก็ดีแต่ทำให้ต้นทุนกล้องมันสูง แต่ตัวเนี้ยด้วยความที่ราคามัน 30,000 นิดๆนะครับก็น่าจะทำให้หลายคนสนใจฟูจินะครับมากยิ่งขึ้น แต่ตัวนี้แม้ว่าจะใช้เซ็นเซอร์ที่ไม่ใช่รุ่นล่าสุด แต่นะครับก็จะได้ X-Processor 5 นะครับที่ทำให้เรานะครับสามารถถ่ายวิดีโอที่เป็นเจ้าตัว 6.2K ได้แบบง่ายมากยิ่งขึ้น มี Auto Mode นะครับมี film simulation ให้เลือกถึง 20 อันนะครับพวก Level 8 Classic Chrome อะไรพวกนี้ หรือเป็น Classic Next อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้มีให้คุณใช้งานนะครับแบบครบครันเลยทีเดียวนั่นเองครับในระบบนะครับ Subject Detection นะครับ AF ทั้งคนสัตว์แมลงรถมอไซค์โดรนนะครับโดยตัวนี้ก็จะมี AI ในตัวให้เราสามารถใช้งานได้วิดีโออย่างที่บอกไปครับตัวนี้ 6.2K นะครับที่เป็น 422 10 บิต แล้วก็ 4K สูงสุดนะครับที่ 60 fps แล้วก็ Full HD สูงสุดครับที่ 240 fps นะครับแล้วก็ตัวนี้เราสามารถเลือกนะครับ bitrate ต่ำได้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นวิดีโอเลือกเป็น8 เมก25 เมกได้นะครับเพื่อการโอนนะครับเข้าโทรศัพท์มือถือนะก็จะมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับโดย Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับทั้งหมด 2 สีก็จะมีสีนี้นะครับที่เป็นเจ้าตัวสีเงินแล้วก็มีนะครับเจ้าตัวสีดำนั่นเอง ตอนนี้แบตเตอรี่มันขึ้นแดงมากๆเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพูดไงเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พาไปถ่ายนะครับอีกนิดหน่อยครับ อันนี้เรามาดู body นะครับรอบๆตัวของเจ้าตัว XM5 ตัวนี้กันครับ ตัวนี้ก็มี body ที่เล็กนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมเทียบผมจะเทียบกับ iPhone 16 Pro นะครับ ก็ค่อนข้างจะเล็กกว่านะครับ พอตัวเลยนั่นเอง แล้วก็มีตัวนี่นะครับ มีตัว Vlog นะครับนู่นนี่ให้ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆนะครับ คือถ้าคุณอยู่ในโหมด Vlog ใช่ป่ะ ซึ่งมันก็จะมีเมนูพิเศษตรงนี้มานะครับ ก็เราสามารถกดเข้านะครับในการ Record ตรงนี้ได้เลย ก็จะมีเฟรมนะครับอยู่ตรงนี้ สามารถกด Playback ตรงนี้นะครับ ได้ช้าจังนะครับ ตรงนี้ฟึบ แล้วก็สามารถกดกลับนะครับ คือตัว responsive โอเคนะ มีบอกไมค์นะครับว่าอะไรยังไง ซูม ตรงนี้ก็สามารถซูมนะครับได้เลย อันนี้สะดวกนะ อันนี้ถือว่าให้เครดิตนะครับทางฟูจิว่ามันสะดวกจริงๆแต่ที่ผมได้ลองแล้วแบบเอนิดนึงนะครับ คือเมนูซึ่งมันซ้อนทับตรงนี้ มันดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับโหมด Pre ASM นะครับ AFC กันสั่นนะครับว่าเฮ้ยอยากได้ OIS ไหมอะไรไหมนะครับ Face Detection สามารถปรับได้เลยว่าเฮ้ยจะเอาเป็นหน้าเอาเป็นดวงตานะครับ ซ้ายขวาพวกนี้หน้าเนียนสามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น background defocus ก็คือหน้าชัดหลังเบลอจะเปิดหรือจะปิดนะครับ Product Priority เหมือน feel แบบ Product Showcase บนของ Sony เนอะถ้าสิ่งของยื่นมานะครับ จะให้มันจับที่ดวงหน้าหรือว่าจับไปสิ่งของ อันนี้คือเป็นตัว High Speed นะครับ ก็ไว้ทำ Slow Motion Self Timing Record นะครับ แล้วก็อันนี้ที่ 9:16 Shooting Mode Movie ตรงเนี้ยถ้าเราเปิดนะครับ ก็คือเหมือนจะแบบมันจะถ้าเรากดครั้งหนึ่งอ่ะมันจะ record ให้เรา 15 วิแล้วก็มันนะครับจะนับถอยหลังให้ ซึ่งก็ดูโอเคนะ มีประโยชน์ดีนะครับ แต่สิ่งที่มันงงนิดนึงก็คืออ่ะเวลาที่เราใช้งานใช่ป่ะสมมติผมเปิด 15 วินี่แหละ ถ้าเราเป็นแนวตั้งเว้ย มันก็ควรเป็นเฟรมที่เป็นแนวตั้งปะแบบเป็นเต็มแนวตั้งเลย เพราะว่าเป็น 16:9 อยู่แล้วด้วยความเป็นแนวตั้ง แต่นี่มันเป็นการ crop แบบแปลกดี ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เมนูผมว่ามันดูดีไซน์เกะกะไปหน่อยอ่ะสมมติผมเปิดใช่ป่ะ แล้วผมปิดตรงเนี้ยมันก็ยัง เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็แปลกดี แต่ถ้าใครต้องใช้วิดีโอที่เป็นแนวตั้งเลยจริงๆ ก็ผมว่าไม่ต้องใช้เมนูนี้ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายนะครับที่เป็นแนวตั้งมันก็จะเป็น 9:16 เหมือนกันนั่นเองนะครับ อื่นๆ ตรงนี้ก็จะมีปรับปุ่มนะครับในการปรับตัวไมโครโฟนว่าอยากได้ด้านหน้าอย่างเดียว ด้านหลังนะครับ หรือว่าทั้งหน้าทั้งหลังแต่ไม่เอารอบข้างเนาะ Material โอเคนะครับ อย่างที่บอกไปมีพอร์ตต่างๆ ครบครันนะครับ ประมาณนี้น้ำหนักเบาครับ ค่อนข้างจะแนะนำเลย แต่งงๆนิดนึงกับเจ้าตัว 9:16 ตอนนี้นะครับเราก็ใช้ Fujifilm X-M5 นะครับ ทุกอย่างอยู่ในโหมด Vlog นะครับ แล้วก็กด auto ไปเลย เลนส์ kit นะครับ 15-45 มิล ได้ประมาณนี้สี film simulation นะครับ เป็นสี standard เลย ซึ่งก็โอเคนะ นี่นะครับ ถ้าใครอยากถือถ่ายแบบนี้นะครับ แนะนำว่าหาเลนส์กว้างๆกว่านี้หน่อย จะดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็คือมีความ แคบนิดนึงนะครับ นี่ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆ วนวนวนอันนี้ auto เลยนะ เราก็ดู Dynamic Range นะครับ ด้านบนว่า เฮ้ย ระหว่างส่วนมืดตรงนี้กับส่วนสว่างตรงนู้นนะครับ เป็นยังไงบ้าง ก็น่าจะได้เห็นกันนะครับ โอเค อยู่ประมาณหนึ่งชัดเจนนะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะได้ลองนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ครับ สำหรับเจ้าตัว Fujifilm X-M5 เนาะตอนนี้นะครับผมจะ test ไมโครโฟนของเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมปรับแค่ข้างหน้าเท่านั้น แล้วผมจะให้ปูนนะครับในการพูดด้านหลัง
ฮัลโหล test ครับฮัลโหล1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ พูดอีกที
ฮัลโหล test ฮัลโหล1 2 3อันนี้
ก็
ลองเป็นโหมดสองด้านดิ
ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ผมเป็นโหมด2ด้านนะครับ โอเค
อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ฮัลโหล test ครับฮัลโหล1 2 3ไม่รู้ว่าเสียงเท่ากันหรือเปล่าเพราะระยะก็ถือว่าแบบ
อันนั้นปูนมาอยู่ข้างๆเด้
อ่ะฮัลโหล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  ฮัลโหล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 
เอาเข้ามานิดนึง
ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาดูอยู่นี่
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล
จากกราฟนะครับไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ประมาณนี้ลองกันคร่าวๆเร็วๆนะครับเอาละ สรุปแล้วนะครับจากที่ผมได้ลองใช้แบบคร่าวๆนะครับเจ้าตัว Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ถามว่าดีไหมแน่นอนว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆแหละการที่คุณจะหากล้อง Fuji ในเลเวลประมาณ 30,000 ต้นๆพร้อมเลนส์ในวันนี้มันแทบไม่มีแล้วครับก็ต้องมาดูตัวนี้แหละถามว่า processor เซนเซอร์นะครับมันดีอยู่แล้วสี film simulation มันดีอยู่แล้วอยู่ที่คุณจะชอบไหมถ้าคุณต้องการกล้องตัวหนึ่งที่สีสวยๆนะครับผมก็อยากจะแนะนำตัวนี้ใช้งานง่ายๆวิดีโอโอเคนะแต่ผมรู้สึกว่าถามว่ายังไม่ประทับใจอะไรจากที่ลองเบื้องต้นนะครับก็คือระบบโฟกัสที่อาจจะมีความแบบนิดนึงนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเสียงชัตเตอร์ที่มีความดังพอตัวเลยนั่นเองถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดังแบบดังมากแล้วมันไม่ได้เป็นดังแบบเสียงเพราะอ่ะอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับอื่นๆสะดวกจอนะครับสัมผัส response ดีมากนะครับปุ่มตัวนี้นะครับที่ใส่หูฟังก็ดีไซน์ออกแบบมาดีเดี๋ยวคงต้องไปลองแล้วก็เดี๋ยวผม feedback นะครับในรีวิวเต็มกันอีกทีนั่นเองพอร์ตครบมีหูฟังมี USB-C นะครับก็ไม่ค่อยรู้อยากจะติอะไรผมว่าเป็นกล้องที่เทียบราคากับการใช้งานผมว่าสมเหตุสมผลแล้วก็ไม่ได้แรงจนเกินไปนั่นเองครับใครที่อยากให้เรา test อะไรเกี่ยวกับเจ้าตัว Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับอ้ออีกเรื่องนึงคือปุ่ม Q อ่ะคือถ้าใครใช้ฟูจิเยอะๆจะรู้ว่าปุ่ม Q มันสำคัญมากเว้ยเนี่ยนึกออกปะแต่เนี่ยปุ่ม Q มันเล็กมากนะครับก็เลยอาจจะนิดหนึ่งนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับใครที่อยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัว Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นั่นเองครับส่วนนี้ First Up ผมจะลาก่อนแล้วสวัสดีครับ